คือในบรรยากาศของเราในในโรงเรียนมีวัฒนธรรมที่จะสร้างห้องเรียนหรือสร้างโรงเรียนเนี่ยค่ะให้มีบรรยากาศแบบบ้านแบบครอบครัว ก็คือบทบาทของคุณครูก็จะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ให้กำลังใจเป็นผู้แก้ปัญหาให้ เพราะฉะนั้นในบทบาทตรงนี้นะคะก็เลยมองว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเพื่อที่จะทำให้เกิดการสร้างความสัมพันธ์ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ แต่กว่าจะได้มาซึ่งความไว้วางใจ คุณครูก็จะต้องมี มุมมองหรือว่าวิธีการที่เป็นจิตวิทยาเชิงบวก บทบาทของครูไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้ความรู้อย่างเดียว บทบาทของครูเนี่ยยังเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้รับการเติบโต ทั้งในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของกาย ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของอารมณ์และสังคม การอบรมเด็กหนึ่งคนเนี่ยต้องการมือเยอะแยะมากมาย ต้องการตาเยอะแยะมากมายที่จะมองแล้วก็ที่จะไปพัฒนาเขาเนาะ เด็กทุกคน เมื่อได้รับความสนใจ เมื่อได้รับการดูแลเนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง การค่อยๆเติมพลังบวก ค่อยๆเติมสิ่งที่ดีเข้าไปในชีวิตของเขาเนี่ย เขาก็ได้ได้ค้นพบตัวเองว่าเขามีสิ่งที่ดีแล้วเขาสามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูทุกคนได้รู้ก็จะเสริมเติมซึ่งกันและกันในเรื่องของการพัฒนาเด็กในมุมมองต่างๆเหล่านี้ จึงจำเป็นที่จะให้ครูเนี่ยต้องมารับรู้ทำอย่างไรดูแลเด็กคนหนึ่งเนี่ยให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องของสติปัญญาอย่างเดียว แต่เป้าหมายสูงสุดก็คือเขาออกไปเป็นบุคคลที่มีความดี มีความเก่ง แล้วก็มีความสุขในชีวิตค่ะ